สายตอนเนี้ยนะ สายอุณหภูมิอยู่ที่ 42 สายนะตอนเนี้ย เราส่องอุณหภูมิไปที่สายเนี่ย38ประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยสายที่ วิ่งไฟกลับไปเนี่ยนะ
อาจารย์คีบเส้นนี้กับเส้นตัวนั้นจะเท่ากันไหมครับ
เอาลองดู
ตัวหนึ่งวิ่งเข้าแบต
ก้นมองไม่เห็นอ่ะ มันลึก อ๋อ มองไม่เห็น
ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องใส่ถุงมือเหรอครับอาจารย์
เอาไม่เราไม่ได้ถอดอุปกรณ์ไง ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าดีควรใส่ เพราะว่าเราไม่ได้เอาถุงมือมาไง ผมเอาถุงมือวางไว้ในห้อง ไม่ได้หมด เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าเลียนแบบ เท่าไหร่
125ครับ
เท่ากันใช่ไหม
นี่ผมลองด้านนี้นะครับ
ระวังระวังระวังหน้าจอ
ครับครับ
ไม่สามารถไฟออกมาแล้วเพราะมันไม่รีเลย์มันตัดแล้ว มันเหมือนสะพานไฟแล้ว
คือ condition นี้มันโชว์ที่ตู้เลยครับอาจารย์
เพราะเราไม่จำเป็นต้อง